มาดูประเด็นของ AMATA คอร์ปอเรชั่น
ครับ
ล่าสุดทางคุณวิกรมกรมดิษฐ์นะครับประธานกรรมการของ AMATA คอร์ปอเรชั่นก็เปิดเผยนะครับถึงยอดขายที่ดินในงวดปี 2568 ว่าจะเติบโตขึ้นจากงวดปี 2567 ที่ผ่านมานะครับซึ่งปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยมียอดขายที่ดินอยู่ที่ประมาณ 2,500 ไร่นะครับอันนี้เดี๋ยวรอแจ้งงบอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งก็จะได้ตัวเลขนะฮะที่สามารถ confirm ได้
ครับ
ซึ่งในปีนี้เองเนี่ยทาง AMATA ก็พุ่งเป้าไปที่กลุ่มนักลงทุนจีนนะครับที่จะมีการย้ายฐานการผลิตเข้ามายังประเทศไทยมากขึ้น ซึ่งก็เชื่อว่าตัวเลขนะฮะการย้ายฐานการผลิตของนักลงทุนจีนนั้นจะสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในปีนี้นะครับทั้งนี้ AMATA ได้มีการเตรียมความพร้อมในการขยายพื้นที่อย่างต่อเนื่อง และก็ล่าสุดวานนี้เนี่ยทาง AMATA ได้ไปประกาศความร่วมมือนะครับกับ 6 หน่วยงานรัฐ ก็ประกอบด้วยกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์สำนักงานส่งเสริมการลงทุนสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกรวมถึงการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับในการเปิดศูนย์บริการภาครัฐแบบเบ็ดเสร็จให้บริการผู้ประกอบการแบบครบวงจรอย่างเป็นทางการในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม AMATA ซิตี้ชลบุรี ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มความสะดวกนะครับในการให้บริการกับนักลงทุนที่เข้ามาและเป็นนิคมอุตสาหกรรมแห่งแรกที่มีการจัดตั้งศูนย์ดังกล่าวขึ้นมานะครับโดยมุ่งการยกระดับการให้บริการแบบครบวงจรกับนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศครับ
นะครับแล้วก็ยังมีกล่าวเสริมนะครับว่ากรณีของศูนย์ดังกล่าวนะครับในนิคมอุตสาหกรรม AMATA ซิตี้ชลบุรีนะฮะไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มในแง่ของประสิทธิภาพในแง่ของการดำเนินธุรกิจนะครับแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่การขับเคลื่อนการลงทุนและการพัฒนาเศรษฐกิจไทยให้มีการเติบโตแบบยั่งยืนด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการผนึกกำลังร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนนะครับที่สามารถจะ เสริมสร้างความเชื่อมั่นในด้านการอนุมัติการอนุญาตจากหน่วยงานราชการที่มีประสิทธิภาพ สู่การพัฒนาประเทศในยุคที่มีความต้องการความสะดวกความรวดเร็วและก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็ในมุมของทางคุณวิกรมกรมดิษฐ์นะครับ
ฝ้าของรัฐมนตรีอุตสาหกรรมคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับเปิดเผยว่าการดำเนินงานของศูนย์บริการภาครัฐแบบเบ็ดเสร็จครบวงจรนั้นก็จะเป็นเครื่องมือและกลไกสำคัญในการผลักดันให้เกิดการลงทุนนะครับเพื่อให้มีความพร้อมในทุกๆด้านซึ่งก็นับเป็นการสนับสนุนภารกิจของกระทรวงอุตสาหกรรมภายใต้นโยบายการปฏิรูปอุตสาหกรรมสู่เศรษฐกิจใหม่นะครับที่ก็มีเป้าหมายให้เศรษฐกิจไทยนั้นมีความสะอาดสะดวกและโปร่งใสมากยิ่งขึ้น
อืม็
ก ดูแล้วเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีพี่สุประชัย
ครับ
คือประเทศไทยเนี่ยมันก็มีความแปลกของมันอยู่นะก็คือเราอยากจะได้ FDI
ใช่
นะอยากจะได้ทุนนอกเข้ามาลงทุนแต่ไอกระบวนการนะฮะรวมถึงเงื่อนไข
อ่า อืม
ตลอดจนกฎกติกามารยาทต่างๆเนี่ย
ฮะ
มันไม่ค่อยเอื้อ
<laughs>
กับฝรั่งมังค่าในการเข้ามาลงทุนสักเท่าไหร่นักคือเราอยากได้เข้ามานะแต่พอเขาตั้งท่าจะมาละ
อ่า ครับ อืม
ก็ไปบอกว่าอ้าวคุณต้องเตรียมตัวมา
อืม
อย่างนู้นอย่างนี้ต้องมีเอกสารนั้นนี้อ้าวมาแล้วไม่ครบเอากลับไปทำใหม่
ครับ
คือมันกลายเป็นว่ามันเหมือนอยากจะได้แต่ก็ไม่อยากได้
อ่า เออเออ
นึกออกไหม
<chuckles> ใช่
คือไอการอำนวยความสะดวกอะไรเนี่ยที่ผ่านมามันแทบจะไม่มีเลยงั้นตรงนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะผมว่าทำให้มันง่าย
อืม อา
ทำให้มันกระชับ
ใช่
แล้วก็ค่อยยกระดับไปนะฮะในเรื่องของการสนับสนุน
อาๆๆ
นะเหมือนกับสิงคโปร์อย่างเงี้ยบอกเข้าไปมีเงื่อนไขจะต้องจ้างแรงงานสิงคโปร์กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ อืม ครับ
นะฮะซึ่งแรงงานสิงคโปร์อย่างที่ทราบกันดีคือเป็นแรงงานที่ค่าตัวค่าแรงเนี่ยมันสูง
อาใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ บริษัทที่จะเข้าไปลงทุนก็บอกว่าเฮ้ยมันยังจ้างไม่ไหวนะ
อืม
ถ้าต้องจ้างคนสิงคโปร์ในสัดส่วนเท่านั้นเท่านี้รัฐบาลก็บอกไม่เป็นไร
อือฮึ
2 ปีแรกเดี๋ยวรัฐบาลจัดการให้ก่อน
อาๆครับ
ส่วนจะมาชดเชยอะไรกันยังไงเดี๋ยวว่ากัน
อืมๆ
คือมันต้อง flexible
อาๆ
มันต้องมีโมเดลที่สามารถเรียกว่าถึงจุดลอมชอมหรือว่า มาสามารถบรรลุ
อือฮึ
นะฮะผลร่วมกันได้
อาก็ถือว่าเป็นการยืดหยุ่นในบางประเด็นในบางเงื่อนไข เพื่อให้เราต่อยอด
ถูก flexibility เนี่ยมันคือ
เออๆ
keyword
ใช่ๆ keyword เลยนะครับนะครับอา
นะโอเค
ครับ
ก็เป็นข่าวดีนะฮะสำหรับทาง AMATA แล้วก็
ครับ
แน่นอนแล้วฮะพอพูดถึง AMATA อีกหนึ่งหุ้นที่ก็มักจะมี เวลามีกระแสเนี่ยมันก็มักจะมาพร้อมๆกัน
อือฮึ
นะฮะนั่นก็คือตัวของ WHA
อาใช่
ก็ลองดูช่วงที่ผ่านมาราคาหุ้นดูจะ
อะฮะ
ซึมไป
ครับ
นะฮะทั้ง AMATA แล้วก็ WHA ก็อาจจะเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีซึ่งแน่นอนฮะเดี๋ยวเราคงต้องรอดู อย่างเช่นนะฮะยกตัวอย่างคือตัวเลข BOI
อานะครับที่จะออกมาเป็นเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ200,000 ล้านที่เป็นก่อนหน้านี้นะปีที่แล้วเนี่ยฮะ
240,000 ใช่ไหม
240,000เนี่ยตรงนี้เนี่ยมันมีการลงทุนมีการขับเคลื่อนในแง่ของในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับ